แหวนเทปล่อนขนาดใหญ่ๆแบบนี้อินดี้ก็ทำได้ค่ะ สวัสดีนะคะ มาพบกับ INDYPLASTIC กันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้มีแหวนมาให้ดูกันค่ะ แต่ใส่นิ้วไม่ได้นะคะ ใหญ่เกินไปค่ะ งานตัวนี้เป็นแหวนเทปล่อนคาร์บอนนั่นเองค่ะ มาดูขนาดกันความโตจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ มิล ขนาดรูในคือ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด มิล ส่วนความหนาอยู่ที่ สี่ มิลค่ะ ตามแบบจะมีบ่าให้ขาดออกจากกันแบบนี้ด้วยนะคะสำหรับการใช้งานลูกค้าแจ้งว่านำไปใส่ในร่องของตัวปั๊มสูญญากาศค่ะ แต่เพื่อนๆสงสัยกันใช่ไหมคะว่าทำไมต้องเป็นเทปล่อนคาร์บอน ใช้เทปล่อน virgin หรือว่าพลาสติกชนิดอื่นๆไม่ได้หรอ อันนี้แอดมินก็สงสัยเช่นกันนะคะ ทางลูกค้าแจ้งว่าการใช้งานปั๊มจะมีความร้อนเข้ามาเกี่ยวข้องค่อนข้างสูง วัสดุที่เลือกใช้เลยต้องเป็นเทปล่อนคาร์บอนนั่นเองค่ะ งานตัวนี้นะคะเป็นงานเฉพาะค่ะ อะไหล่จะติดมากับเครื่องเมื่อชำรุด จะหาซื้อตามท้องตลาดในบ้านเราไม่ได้เลย จึงเลือกสั่งผลิตขึ้นงานเข้ามากับทางอินดี้ค่ะ อีกอย่างหากต้องสั่งนำเข้าจากต่างประเทศใช้เวลานานถึง สี่ เดือนกันเลยนะคะ และราคาค่อนข้างสูงอีกด้วย นี่เป็นเพียงงานบางส่วนที่อินดี้ผลิตเท่านั้นเองนะคะ ยังมีงานตามแบบอีกหลากหลายรูปแบบ และผลิตจากหลากหลายชนิดพลาสติกอีกด้วยนะคะ สั่งผลิตง่ายๆไม่ยุ่งยากใช้เวลาผลิตไม่นานได้งานตรงตามแบบอินดี้รับประกันค่ะ